สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่อาณาจักร จูมาเทรน ดอท คอม นะครับ คราวนี้ก็มาถึงเวลาติดตั้งตัว SQL Server สองพันแปด Enterprise อาร์ สอง กันสักทีนะครับ โอเค มาดูวิธีการครับก็ไปที่ Start นะครับ ไปที่ไหนเอ่ยนะครับ คลิกขวาที่นะครับ Network เลือกคำสั่งครับ Open เสร็จแล้วนะครับก็ไปที่นะครับตัว Host นะครับพอดีว่าผมมีการแชร์ไว้นะครับ เราก็ไปที่โฟลเดอร์ที่มีการแชร์ ก็จะมีโปรแกรมนะครับ SQL Server สองพันแปด นะครับ Enterprise อยู่ เสร็จแล้วนะครับก็ติดตั้งครับ จะมีไฟล์ setup dot exe อยู่นะครับ support ทั้ง สามสิบสอง บิต แล้วก็ หกสิบสี่ บิต นะครับ โอเค รอสักครู่ครับประมาณ สิบ วินาทีนะฮะ เสร็จแล้วกดปุ่มนะครับ run นะครับ เสร็จแล้วนะครับก็กดเลยครับ run นะครับ แต่ว่าก่อนจะ run ผมขออนุญาตติ๊กมาถูกครับ ไม่ต้องโชว์ครับ ถึงโชว์ผมก็อ่านไม่ออกนะครับ กด run โปรแกรมครับ โอเคนะครับ จากนั้นก็นะครับขึ้นหน้านะครับตัวสกรีนนะครับของตัว SQL Server สองพันแปด นะครับ ก็ไปที่ไหนครับ Installation นะครับ ก็คือการติดตั้ง เสร็จแล้วไปที่อะไรครับ New SQL Server นะครับ Standalone โอเค คลิกเข้าไปครับ จากนั้นนะครับก็กดปุ่มนะครับ Run นะครับ คลิกเข้าไปครับ เสร็จแล้วนะครับให้กดปุ่มนะครับ show detail นะครับ โอเค จะสังเกตได้ว่านะครับตรง detail ของมันนะครับบอกว่านะครับผ่านก็คือระบบพร้อมที่จะทำการติดตั้ง แต่ถ้าเกิดว่านะครับไม่ผ่านนะครับ มันจะไม่สามารถติดตั้งได้นะครับอ่ะโอเค เสร็จแล้วนะครับก็กดไปที่โอเค เป็นการรับทราบครับ เสร็จแล้วรอสักครู่ครับ สิบ วินาที จากนั้นนะครับก็ใส่ Product Key เข้าไปนะครับโปรแกรมนี้มีลิขสิทธิ์นะครับ แล้วก็ยอมรับเงื่อนไขครับ I accept the license term นะครับ กด next นะครับ รอสักครู่นะครับ กด install ครับ จะสังเกตได้ว่าตอนนี้ระบบนะครับก็ทำการตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ผ่านนะครับ ถ้าขึ้น warning ไม่ต้องตกใจครับ ถือว่าใช้งานได้ แต่อย่าให้ขึ้นนะครับ fail แล้วกันนะครับ กด next นะครับ เสร็จแล้วก็ถามว่าคุณจะติดตั้งอะไรบ้างนะครับ ผมบอกว่าผมเอาหมดเลยครับเพราะว่าผมเป็นคนโลภมากนะครับ เอาหมดเลยทุกรายการนะครับ ที่เป็นของ sql นะครับ กด next นะครับ รอสักครู่หนึ่งเสร็จแล้วนะครับ ก็กดเลยครับ next นะครับ เพื่อทำการติดตั้งโปรแกรมไว้ที่ Drive C Program Files นะครับ แล้วก็ Microsoft SQL Server กด next นะครับเสร็จแล้วก็กด next นะฮะ จากนั้นนะครับคลิกไปที่นะครับ use the นะครับ same account ครับ คลิกเข้าไปครับปึ๊บเลื่อนไปครับที่เลยครับ เอ็น ที Authority นะครับ System กดโอเคนะครับ เสร็จแล้วก็กด next เสร็จแล้วนะครับก็ add นะครับ current user นะครับปึ๊บเสร็จแล้วก็กด next นะครับ เหมือนเดิมครับ add current user ครับ เสร็จแล้วก็กด next เสร็จแล้วก็เลือกข้างบนนะครับ กด next ไปนะครับ แล้วก็ next เสร็จแล้วก็กด next ครับ ระบบก็ทำการสรุปทุกอย่างนะครับ ตามที่เรากำหนดนะครับ เสร็จแล้วก็กด install ครับ หน้าที่ของเราก็รอครับประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ ในการติดตั้งนะครับ